แดดร้อนแรงขึ้นทุกวันเราจะทำยังไงกันที่ฝ้าใหม่ไม่ให้เกิด และก็ไม่สิ้นเปลือง วันนี้พี่เล็กมีทางออกค่ะสำหรับหลายคนที่ฝ้าเวียนบนหน้า ไม่หยุดหย่อน ไม่ยอมหยุดสักที เพราะว่า หายแล้วเป็นอีกหายแล้วเป็นอีกเป็นตลอดเวลา เพราะว่าอะไรเพราะว่าครีมกันแดดค่ะทุกคน ครีมกันแดดนี้เป็นสิ่งสำคัญและปัจจัยหลักที่จะทำให้ฝ้าไม่เวียนกลับมาใหม่ และก็ได้ผิวที่ดีและอ่อนวัย คือกันแดดที่ปกป้องเราได้เต็มที่และก็ฟื้นฟูบำรุง พร้อมทั้งมีนวัตกรรมซึมเข้าไปเป็นฟิล์มเคลือบให้กับผิวทำให้ผิวเราไม่เจอกระแสงแดดนะคะ วันนี้ค่ะ ครีมกันแดดที่พี่เล็กใช้และฝ้าไม่กลับมาคือตัวนี้เลยนะคะ ตัว Nano Sunscreen นะคะ ซึ่งมีนวัตกรรมที่เรียกว่านาโน มันเล็ก 10 ยกกำลังลบ9เหมือนมะนาวกับเม็ดทราย จึงทำให้เป็นฟิล์มเคลือบผิวเราอย่างดี แล้วก็มีตัวหักเหแสงที่จะผลักแสงออกไง จึงทำให้ผิวเราไม่โดนกระแสงโดยตรง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงปลอดภัยจากการเป็นฝ้าที่ฝังลึกบนหน้ากันด้วยครีมกันแดดที่มีนวัตกรรม และก็ผลแลบของเมอร์คเช็คได้ค่า SPF ถึง 131.91 เท่าค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นทางออกนะคะสำหรับคนที่ฝ้ายังคงเวียนบนหน้านะคะ พี่เล็กในวัยใกล้จะ 66 นะคะ จะเห็นว่าผิวไม่มีปัญหาในเรื่องของฝ้ากลับมาหลังจากที่หายฝ้าแล้วนะคะ และก็สามารถที่จะใช้ครีมนะคะ ทาลงผิวได้รวดเร็วนะคะ จะเห็นว่าครีมกันแดดที่ซึมไวนะคะ จะซึมไวแล้วก็เข้าใต้ผิวได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องกังวลอีกต่อไปว่าหน้าเราจะกลับมาเป็นฝ้าอีกเมื่อ